โอ้โห รถใหม่คุณเหรอเนี่ย ใหม่กริบ
คุณอยากได้ปะล่ะ ผมให้ ผมให้ ให้
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่รถคุณนี่
ก็ใช่น่ะสิ นี่มันรถของผู้โชคดีกับโค้งสุดท้ายในการลุ้นรถเทสลา
ทำทุกเรื่องให้ง่าย ครบจบที่แอป True
โค้งสุดท้ายแล้วรีบมาร่วมสนุกลุ้นรถเทสลาด้วยกันนะครับ